เป็นความ ใส่ใจพิถีพิถันของการทำ น้ำจิ้มลูกชิ้นที่แบบเราตั้งใจทำออกมาที่จะขายให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะพี่แบบดีที่สุดอะ ให้มันอร่อยที่สุดก่อนที่จะแบบลูกค้าได้ทาน การปิ้งเนี่ยเราก็มีสูตรปิ้งเฉพาะของเรา ปิ้งไป ชุบน้ำจิ้มปิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับไม้เพื่อให้ทุกส่วนของลูกชิ้นที่อยู่ในไม้สุกเท่ากันหมดคือความคิดของคนที่แบบเขาขายของมาอย่างเงี้ยไม่อยากให้เขาให้เรามาเหนื่อยเหมือนเขาแต่พอเรากลับมาแล้วลองได้สัมผัสจริงๆมันดีกว่าการที่เราไปเป็นลูกน้องเขาเยอะเลยค่ะพี่การที่เราเป็นนายตัวเอง
उस वक्त का उस वक्त का वक्त का वक्त का उस वक्त का उस वक्त का वक्त का वक्त का उस वक्त।